เพื่อนๆ แม่เห็นอะไรไม่รู้อยู่ในน้ำ เดี๋ยวไปดูกัน
ไหนอะ เออนี่นะ หนูไม่ยอมไปนะเกี่ยวเกี่ยวอื่น ถ้าเป็นงูหนูวิ่งหนีอ่ะ
โอ้ยเธอขี้ขลาดจังเลย
แม่หนูไปอ่ะ
มานี่ก่อน
ก็ได้
อ๋อ มันคือถุง
ถุนอะไรอ่ะ
มันไม่ถึงอะไม้มันไม่ถึง
แม่ไม้อันนั้นอ่ะยาวๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไม้ยาวๆคนนั้นน่ะ
นี่กันสิ
แม่ยอมเกินไปนะอ๋อแม่ไก่ไอ้นี่อยู่
โอ้ยมันคือถุงเหรอ ตอนแรกพี่ปีคิดว่าอะไร
งู มันเหมือนน่ะ
เหมือนเลยใช่ไหม ตกใจหมดเลยนึกว่าพญานาค
ไปไปจดกันต่อ